สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ วันนี้น้องฟ้ามีห้องสวยมาฝากเช่นเคยกันนะคะ วันนี้เป็นห้องของคอนโด Episode ค่ะ หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ คอนโดนี้อยู่ใกล้ในส่วนของบิ๊กซีสะพานใหม่ที่สุดเลยนะคะ อยู่ฝั่งเดียวกันกับบิ๊กซีสะพานใหม่เลยค่ะ และนะคะยังใกล้กับในส่วนของทางด่วนค่ะ ท่านใดที่ใช้ทางด่วนเป็นประจำค่ะ สามารถนะคะขับรถไปขึ้นทางด่วนสุขาภิบาลได้เลยค่ะ และท่านใดที่ใช้ในส่วนของ บี ที เอส อยู่เป็นประจำไม่ไกลจาก บี ที เอส สถานีสายหยุดค่ะ ส่วนต่อขยายหมอชิตสะพานใหม่คูคตค่ะ เรียกได้ว่าเดินทางสะดวกสบายทั้งจะเข้าในเมืองหรือออกนอกเมืองได้เลยนะคะ และเหมาะมากสำหรับท่านใดที่พักอาศัยอยู่ หนึ่งถึงสอง ท่านนะคะ น้องฟ้าแนะนำห้องนี้เลยค่ะ เดี๋ยวตามน้องฟ้ามาชมห้องกันทีละจุดเลยนะคะ ว่าภายในห้องมีอะไรให้บ้างค่ะ ห้องนี้วิวดีนะคะ ไม่บล็อกนะคะ อยู่ชั้น สิบ ค่ะ ขนาดพื้นที่ประมาณ ยี่สิบห้า ตารางเมตรค่ะ แบ่งออกเป็น หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ ภายในห้องนะคะ ก็จะมีส่วนของเครื่องใช้ไฟฟ้าและเฟอร์นิเจอร์ให้ค่ะ มาเริ่มต้นจากในส่วนของเคาน์เตอร์กันก่อนเลยนะคะ เคาน์เตอร์ครัวนะคะ มีให้ค่ะ และยังมีในส่วนของเตาไฟฟ้าพร้อมที่ดูดควันให้ค่ะสำหรับท่านใดที่ชอบทำอาหารเหมาะที่สุดเลยค่ะ และนะคะยังมีส่วนของเตาไมโครเวฟให้เรียบร้อยพร้อมกับตู้เย็นค่ะ ไม่ต้องซื้อเพิ่มนะคะ เข้าอยู่สามารถใช้งานได้เลยค่ะ เคาน์เตอร์ครัวตรงนี้นะคะ อ่างล้างจานขนาดใหญ่ค่ะ แล้วก็ built-in ชั้นวางนะคะ สามารถเก็บจานช้อนส้อมนะคะ เครื่องครัวได้เยอะเลยนะคะ ประตูนะคะ ประตูเป็นแบบ digital door lock นะคะ ปลอดภัยแน่นอนนะคะ ถัดมานะคะ มุมนี้ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำค่ะ ข้างๆนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของ ระบบนะคะ Sound System ภายในห้องนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะคะเชื่อมต่อเน็ตบลูทูธนะคะ เปิดเพลงภายในห้องได้เลยนะคะ และตรงนี้แหละค่ะ ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำก็ใหญ่มากๆเลยนะคะ เข้ามาไม่อึดอัดแน่นอนค่ะ มีในส่วนของอ่างล้างหน้าให้ค่ะ กระจกแต่งตัวราวตากผ้า แล้วก็ในส่วนของโซนของห้องน้ำเนี่ยนะคะ เวลาเราที่เวลาเราอาบน้ำเนี่ยค่ะ ก็จะสามารถปิดได้ด้วยนะคะ ตรงนี้มีบานสไลด์นะคะ กั้น เปิดปิดนะคะ กั้นไว้ไม่ให้น้ำกระเด็นได้เลยนะคะ แล้วก็มีในส่วนของเครื่องทำน้ำอุ่นให้ค่ะหนึ่งเครื่องค่ะอ่ะถัดมานะคะ เรามาชมในส่วนของพื้นที่นั่งเล่นกันต่อเลยนะคะ โซนนั่งเล่นก็จะมีในส่วนของโซฟาให้ค่ะ แล้วก็โต๊ะนะคะ ขนาดกลางให้หนึ่งตัวค่ะ และนะคะตรงข้ามตรงนี้นะคะ มีโซฟาแล้วจะขาดได้อย่างไรคะสำหรับทีวีนะคะ จอใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะหนึ่งเครื่องมีให้เอาไว้ดูหนังฟังเพลงเพลินๆกันเลยค่ะ และนะคะในส่วนของ built-in ชั้นวางค่ะ เก็บของได้ค่ะ ถัดมานะคะ เชื่อว่าหลายท่านอยากชมห้องนอนกันแล้วนะคะ ห้องนอนค่ะ มีในส่วนของประตูกระจกบานสไลด์กั้นให้เรียบร้อยนะคะ เวลาเรานอน เราสามารถปิดได้เลยค่ะอ่าถัดมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเตียงแล้วก็ที่นอนค่ะ ขนาด ห้า ฟุตห้าใหญ่ๆแบบนี้เลยเผาผ้าปูแล้วก็ชุดเครื่องนอนน่ารักมากๆเลยนะคะอ่ะแอร์นะคะหนึ่งตัวค่ะ ตรงนี้นะคะเราสามารถนะคะนำทีวีมาวางได้นะคะ มีปลั๊กเสียบให้พื้นที่ตรงนี้ก็กว้างมากๆเลยนะคะ และนะคะข้างๆหัวเตียงนะคะ จะเป็นในส่วนของตู้เสื้อผ้าอยู่มุมนี้นะคะ ขนาดใหญ่แบบนี้เลย ความสูงตั้งแต่พื้นจรดเพดานกันเลยทีเดียวนะคะอ่ะตรงนี้นะคะสามารถนี่ค่ะ สมมุติว่าเรา ปิดในส่วนของตู้เสื้อผ้านะคะอ่ะมีแสงเข้าได้นะคะ ตรงนี้เรามีผ้าม่านให้ด้วยนะคะสองชิ้นแบบนี้เลยผ้าม่าน ตรงนี้สามารถเปิดได้นะคะอ่ะมุมนี้นะคะ เปิดได้ ถัดมานะคะ เดี๋ยวไปดูในส่วนของระเบียงกันต่อเลยนะคะ ห้องนี้มีระเบียงให้ค่ะ โอ้ระเบียงนี่คือใหญ่มากเลยนะคะ ตากผ้าได้เยอะค่ะอ่ะมีก๊อกน้ำให้เรียบร้อยค่ะ ใครมีเครื่องซักผ้าเอามาวางได้เลยค่ะอ้าวมองเห็นในส่วนของรถไฟฟ้าวิ่งพอดีค่ะ ตรงนี้ใกล้ที่สุดคือ บี ที เอส สถานีสายหยุดนะคะ ส่วนต่อขยายหมอชิตสะพานใหม่คูคตเส้นสีเขียวค่ะ วิวนี้นะคะชั้น สิบ ไม่บล็อกเลยนะคะ อากาศถ่ายเทดีค่ะ ตรงนี้ค่ะบิ๊กซีสะพานใหม่ใครที่ชอบซื้อของนะคะ ของกินของใช้นี่คือเดินไปได้เลยค่ะ ใกล้ที่สุดเลยนะคะอ่าโอเคนะคะ ฝากไว้ด้วยสำหรับท่านใดที่สนใจเช่าห้องนี้นะคะ ห้องชั้น สิบ วิวดี สวยเครื่องใช้ไฟฟ้าและเฟอร์นิเจอร์ครบครันแบบนี้นะคะ ทักมาสอบถามได้ตอนนี้เราปล่อยเช่าในราคาพิเศษที่สุดเลยค่ะ เดี๋ยวน้องฟ้าจะทิ้งลิงก์ไลน์และเบอร์โทรไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ ห้องพร้อมให้เข้าอยู่แล้วทักมาดูห้องกับน้องฟ้านะคะ วันนี้น้องฟ้าต้องไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ